สวัสดีค่ะ โชว์เส้น มะพร้าวที่ได้จากเครื่องสไลด์นะคะ ตัวนี้พัฒนาใหม่ เราทำ เครื่องสไลด์มะพร้าวเมี่ยงคำและต่อยอดเป็นสไลด์เส้นได้ด้วยในเครื่องเดียวกันค่ะ อันนี้มะพร้าวทึนทึกเมื่อกี้สไลด์ให้ดูกันใหม่ๆเลยค่ะ เส้นสวยมาก ตัวนี้สไลด์กับ มีดสไลด์ และนี่ก็คือ มะพร้าวเมี่ยงคำที่เราสไลด์ออกมาค่ะทำเมี่ยงคำ สไลด์ออกมาได้เป็นลิ่มแบบนี้นะคะ เสร็จสรรพในเครื่องเดียวกัน สไลด์เป็นลิ่ม เป็นลิ่มๆก็คือเป็นมะพร้าวเมี่ยงคำ